<laughs> สำแขวไว้เอามาเป็กเอามา คำเตือน วิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิง กรุณารับชมเพื่ออรรถรสของท่านเท่านั้น น้องๆ หนูๆ ที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรไปชวนพ่อแม่มานั่งดูด้วยนะจ๊ะ Go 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 ประกาศประกาศช่องของเฮามีแจกเครดิตฟรี เพียงเฮ็ดตามกติกาง่ายๆสามขั้นตอน ขั้นตอนที่หนึ่งกด subscribe ช่องส้มแข้วสล็อต Channel แล้วก็กดไลค์คลิปที่เจ้ากำลังเบิ่งอยู่ตอนนี้นะบัด now ขั้นตอนที่สองแชร์คลิปนี้ลงกลุ่มเฟซบุ๊กกลุ่มใดก็ได้เพียงสามกลุ่มเท่านั้นสามกลุ่มเท่านั้น ขั้นตอนที่สามหลังจากที่แชร์คลิปลงกลุ่มสามกลุ่มแล้วส่งหลักฐานการแชร์ได้ที่กลุ่มซุปเปอร์สปินที่คอยแปะลิงก์ไว้ข้างล่างด้วยจ้า สามารถติดตามผลประกาศรางวัลแล้วก็กิจกรรมดีๆ มากมายได้ที่กลุ่มซุปเปอร์สปินนะจ๊ะโจะโจะ
ฮัลโหล สวัสดีครับทุกคน พบกับผมส้มแข้วสล็อต Channel วี สอง นะครับผมนะ วันนี้เรามาอยู่กับสามสาวสุดสวยสุดสวยสิ เออ สุดสวยของค่าย joker หนึ่งสองสามนะครับ ก็คือน้องเจนนุ่นโบ นั่นเองนะครับผมนะ วันนี้ผมมีทุนประมาณ สี่ร้อย บาทนะครับทุกคนนะ เดี๋ยวมาลองกด bet ละสิบ บาทกันดูนะ มาเริ่มกันเลยนะทุกคนมา มาลองดูครับผม เวลาตอนนี้ประมาณ ห้าทุ่มห้าสิบแปด ใกล้จะเที่ยงคืนแล้วนะครับผมนะ น้องเจน น้องนุ่น น้องโบจะมีปาฏิหาริย์หรืออิทธิฤทธิ์อะไรหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับผมนะ อืม ยังไม่เกิด ประมาณห้าไม้ ห้าไม้ มีอะไรเกิดขึ้นไหม อืม ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะทุกคน แต่โบนัสเหมือนจะมีแบบให้ลุ้นเรื่อยๆนะ อืม ช่องของผมก็มีกิจกรรมดีๆแจกเครดิตนะครับผมนะ มาจากส้มแข้วสล็อต วี หนึ่ง อยู่แล้วนะ เออ เข้าไปกด อ่า ขอเข้ากลุ่ม Facebook ที่ลิงก์ด้านล่างที่ผมเตรียมไว้ให้เลยนะครับผม แล้วก็ติดตามผลประกาศหรือกิจกรรมต่างๆได้ที่กลุ่มนั่นแหละนะ ทุกคนนะ โอเคครับผมนะ อย่าลืมเข้าไปรับเครดิตฟรีๆกันเด้อ ไปครับผม ต่อไปเลย หายไปประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทแล้วนะครับ ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นสำหรับน้องเจนนุ่นโบนะครับผมนะ อืม มาหน่อย มาหน่อย ได้ไหม โอ้โห โบนัสนะครับ มาอีก มาอีก ขออีกรอบนึง อื้อหือ โบนัสเข้าแล้วนะครับทุกคน เยี่ยมครับ อ่า bet ละเท่าไหร่ bet ละสิบบาทนะ ทุนเรา สี่ร้อย บาทนะ อ่า ขอตรงกลางแล้วกัน ผมว่าตรงกลางน่าจะคุ้มสุดแหละ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ bet แรก อื้อหือ ไม้สองยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ โอ้โห ไม้สาม ได้น้อยนะ ได้น้อย มาหน่อย มาหน่อย อุตส่าห์เข้าโบนัส ไปต่อไม่ได้นะทุกคน โอ้โห มาแล้ว ขอหน่อย ขอหน่อย ยังไงต่อ อื้อหือ โอเค เหลืออีกห้าไม้ครับ ขอ ขอให้ถึงสองร้อยบาทนะไม้นี้นะ ไปได้เปล่า ปึ๊บ โอเค ได้อยู่ ได้อยู่ เต็มหน้ากระดานนะครับ อ่า ผมว่ามีสิทธิ์ถึงสองร้อยบาทนะ ไม้นี้ ปึ๊บ อืม มีคิวครับผม ยาวๆ ครับผม อีกสองไม้สุดท้าย โอ้ มาแบบนี้ก็ โอ้โห ถ้าเป็นวายตั้งแต่แรกนะ โอ้โห รับมาหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทครับ ไม่เป็นไรครับผม ทุกคน ได้อยู่ครับ ถือว่าได้อยู่ อ่า ตีทุนขึ้นมาครับ โอ้โห โบนัสจะเข้าสองรอบติดไม่ได้นะ ดูดิ ขาดช่องกลางเอง แหม ไปต่อ อือหือ นะ น่าเสียดาย รับมาสิบบาทนะ อืม โบนัส เรื่อยๆเลยนะครับทุกคนนะ โอเค โอ้โห โอ้ มีลุ้นตลอดเลย ตอนนี้ เป็นเวลาเที่ยงคืนหนึ่งนาทีแล้วนะทุกคนนะ มาหลังเที่ยงคืนจะมีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่า อืม ไม่มีตัวเชื่อมนะ โอ้โห โบนัส อย่าบอกนะว่า โอ้โห เกือบนะทุกคน แหม เกือบสวยละ อืม ขาดแค่ตัวเชื่อมนะ อืม ไม่มานะ หรือว่าโบนัสมันจะแตกแล้วนะทุกคน โอ้โห ผมเผลอกด double click นะ ทุกคนขอโทษนะ รับมาสามสิบหกบาท โบนัส โบนัสมาอีกแล้ว โบนัส โบนัสไหม โอ้โห เห็นฟ้าฟ้าขาวๆไม่ได้เลย แหม น่าเสียดาย มีให้ลุ้นตลอดเลย พอแบบหอมปากหอมคอนะทุกคนนะ อ่า ยังไง โอ้โห นึกว่าจะได้ไปต่อนะ หืม ขอปาฏิหาริย์จงบังเกิด เจนุ่นโบ โอเค มาแล้ว โอ้โห มาแค่สองช่องนะ ลายนี่คืออะไรวะน่ะ อยาก อยากเข้าใจกับคำว่าลายนี่มากเลย เดี๋ยวขอแบบ ซื้อไป อ่ะ ยี่สิบไม้ไปเลย จบๆนะทุกคน ไป ไปเลย สองร้อยบาทจะได้กลับมาเท่าไหร่นะทุกคนนะ โอ้โห ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย โอ้โห สองร้อยบาท รับมาแค่ยี่สิบบาทเองอ่ะ ยี่สิบสองบาทเองอ่ะ โอ้โห ขาดทุนยับเลย ขาดทุนไปประมาณ ร้อยเจ็ดสิบ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ โอเคครับ เยี่ยม very good อ่า ขอซื้อใหม่สักสิบไม้แล้วกัน ไป โอเค รับมา หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ บาท ใช่เปล่า อืม อ่า ได้โบนัสด้วยประเด็นอ่ะ สวยๆครับ โอเค ขอเลือกที่สิบครั้งเหมือนเดิมแล้วกัน จัดไป อ่า มาแบบนี้สวยสิครับ เออ อันต้าวิน มันต้องแบบนี้เว้ย มาแล้วทุกคน ทุนเราสี่ร้อยนะ ไม้นี้ได้มาเท่าไหร่เนี่ย เบ็ดเนี้ย ถึงสามร้อยหรือเปล่า โอเค พุ่งขึ้นมาสามร้อยแล้วทุกคน สามร้อยยี่สิบสองบาท ไปต่อได้เปล่า อือหือ เสียดาย เสียดาย ได้เปล่า โอ้ย ไปต่อไม่ได้นะ ยังไง โอ้โห ฮึบ อื้อหือ นิดเดียว ถ้าเชื่อมไปถึงข้างหลังได้ ขอแบบบวกสักห้าร้อยได้เปล่า ไม้เนี้ย สวยๆเลย อืม จะถึงห้าร้อยบาทไหมนะ ไม้นี้นะ มาดูกันครับผม แต่มันแตกรอบสองแล้วอะ ผมน่าจะพอแล้วนะ บวกมาน้อยๆ แต่มันได้บวกแล้วอะ ถ้าเล่นต่อมันน่าจะฝืนไปนะ ผมคิดว่า โอเค ไม้สุดท้าย ไม้สุดท้ายทุกคน ทุกคน โอ้โห สวยๆครับทุกคน อืม สวยๆเลย เมกาวินครับผม รับมาเท่าไหร่ โอ้โห เรื่อยๆเรื่อยๆ สามร้อย พุ่งไปสามร้อยแล้ว โอเค สี่ร้อยแล้วครับทุกคน อือหือ ห้าร้อยหรือเปล่า โอเค ห้าร้อย โอ้โห พุ่งไม่หยุด พุ่งไม่หยุด หกร้อย โอ้โห พุ่งไม่หยุดนะ เจ็ดร้อยแล้วครับทุกคน อือหือ แปดร้อยแล้วครับ โอ้โหพุ่งไม่หยุดเลย เก้าร้อยโอ้โห โอ้โหไม้สุดท้ายนะ โอ้โหหนึ่งพันบาทพอดี โอ้โหไม้นี้รับมาคุ้มๆเลยหนึ่งพันสี่ร้อยบาทนะทุกคนนะ โอ้โหนี่แหละมันต้องหยุดแล้วจังหวะเนี้ย โอ้โหไม้เมื่อกี้รับมาพันสี่ บวกกับของเดิมประมาณร้อยแปดสิบนะผมนึกว่าผมจะเจ๊งแล้วอ่ะโอ้โหไม้สุดท้ายพอดีนะทุกคนนะ บวกมาประมาณพันสองนะเกือบพันสองแหละเออตีไปผมพันสองเลยทุกคน โอ้สำหรับวันนี้นะใครชอบคลิปแบบนี้ก็รบกวนกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับผมนะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปถัดๆไปนะเออถ้าแบบ เสียผมก็จะลงแหละคลิปเมื่อกี้ผมไม่ได้ไอ้นี่เลยแต่มันมาเข้าไม้สุดท้ายพอดีผมว่าผมจะพอแล้วเมื่อกี้บวกแค่สองร้อยแต่ไม้สุดท้ายมาแตกพอดีนะพันสี่โอ้โห เอาเรื่องจัดเลยทุกคนนะสำหรับวันนี้ผมขอบคุณมากที่ดูกันแล้วก็ชมกันนะครับ นะวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะโอ้โหบวกมาแล้วมันก็ต้องลาแล้วแหละมันแตกมาแล้วอ่ะ นะสุดยอดเลยทุกคนขอบคุณมากครับผมนะ
<laughs> สมแขวไว้เอามาเป็กเอามา